ก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ Channel Sleeping จี เอ็กซ์ วาย ด้วยนะวันนี้ก็ผมในแมปที่มีชื่อว่า Frontline เองใช่ภาพสวยแบบนี้มีปืนแบบนี้เปลี่ยนแม็กได้แบบนี้ใช่แล้วเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราขอมาเอ่อ พูดถึงความที่ความงามของเกมนี้ก่อนเลยอันดับแรกเลยคือภาพสวยเลยอ่ะดูนี่ นี่เป็นไงอันต่อไปลองจากนั้นอุ้ยเออนั่นแหละมัวจะพูดมากอยู่ ดังนั้นถ้าคุณเล่นเกมยิงคุณไม่ควรยืนพูด อ่ะโอเคปะ ดูปืนพกนี่นะ กดยิงปุ๊บเห็นไหมมันสไลด์ด้วยเว้ยแล้วมีคัดปลอกด้วยโอ้โหโคตรสวย เอาไปไฟกันต่อ โอเค เอ้ยเดี๋ยวบน ไม่ตาย แต่ตัวตาย โอเค ยังฆ่าไม่ได้สักตัวเนี่ย พอ <coughs> โอ้ยต้องขอโทษด้วยถ้ามีเสียงไอเกิดขึ้นระหว่างทำคลิปเนื่องจากยังไม่หายป่วยเนาะ โอเคก็คลิปนี้น่าจะเป็น เอ่อ คลิปก่อนที่จะไปทำอีกคลิปหนึ่งหลังจากที่เอ้า ชิบหายมันยืนซ้อนกันแล้วชื่อแม่งบังอยู่ที่หัว ตายแล้วเลยฝ่ายตรงข้ามจริงๆมันอยู่หลังตู้นี่เอง อ๋อ เยี่ยมจริงๆเอ้ยปืนปืนอ๋อโอเคปืนเรานี่ว่า เฮ้ยนี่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 ปืนดี มา โคตรช้าจังวะ โอ้ดีที่หายเลย โอ้โหปืนลูกปืนลูกสุดหมด <coughs> เพิ่งพูดยังไม่ทันขาดคำว่าอย่าเก็บ โอ้ตายแน่เลยว่าแล้ว ควรจำไว้ ไม่ควรเก็บปืนที่ตั้งอยู่บนพื้น แม่งมันไม่มีลูกกระสุนสักกระบอกเลย ว้าย ไปกันดีกว่า ขอฆ่าสักตัวก็ยังดี ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ ว้าย ตายเลยจังเลย อะไรวะเนี่ยติดไปอ่ะ โอเคได้ละ ไม่โดนสักอะไร อะไรวะเนี่ยทำมานี่คลิปนี้คลิปที่สามแล้วที่อัดอยู่ คลิปแรกแม่งเอ่อเสียงไอเกือบทั้งคลิป คลิปสองก็แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้คลิปสามนี่ยิงไม่ได้สักตัวหนึ่ง ไปกันต่อ เราต้องยิงได้สักตัวดิแม่แมปดีขนาดนี้ เห็นเป้าหมายอยู่ด้านล่าง เห็นแวบๆว่าจะเป็นเพื่อนเออใช่ น่าจะไม่มีว่ะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เป็นยังไงบนปะทะกันอยู่ โอเคมีเพื่อนตาย เฮ้ยทำไมเราได้อะไรไม่รู้ด้วย สองร้อยแต้ม ไม่รู้กระสุนโฉบหัว ไม่โดนอีกแล้ว <coughs> ให้ตายเลยให้ตายเถอะ แหมนี่เราจะมาเสพบรรยากาศกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย ว้าว ดูด้านล่างมันสิ ว้าว Roblox เออใช่มันคือเกม Roblox จำไว้ซะ มาเราไป คิวกันต่อดีกว่าสักตัวหนึ่งก็ยังดีแล้วเราก็เก็บปืนจากพื้นมาอีกแล้ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมยังไม่โลโอเคได้เฉยโอ้ยได้แล้วตัวหนึ่งเอ้ย กว่าจะได้โคตรดีใจ เฮ้ยมีอีกมีอีก วิวเรียบร้อยกูตาย เฮ้ยทำไมปืนเพื่อนมันดีจังวะ โคตรดีเลย อ่าโอเคเราไปกันต่อ ตามใครก็ไม่รู้อะเฮ้ยมีคนอยู่ที่ด้านหน้า โอ้ยนี่เพื่อน โอ้โอโอเคโอเค ขโมยปืน เปลี่ยนแม็กโชว์เรียบร้อยโคตรเท่ โอ้ตาย โอ้ยไออีกแล้ว แต่ก็ยังดีกว่าคลิปก่อนนี้ที่อัพตั้งไว้ แย่กว่าดี โอเคไปกันต่อ ไอพูดไม่ออกพูดก็เสียงเพี้ยนด้วยเอ้าชนะเฉย เฮ้ฆ่าได้ตั้งตัวหนึ่ง ดีใจจังเลย มาดูคิวสุดท้ายของเพื่อนกันดีกว่า เออปืนแม่งโคตรดีเลย ปืนเราไม่กระหลัวชิบหาย อ่ะเฮ้ยไม่ใช่เราฆ่าได้ไปสามตัวนี่หว่าใช่รวมคลิปก่อนหน้านี้อะไรเออคลิปละตัว โอเคก็อืมประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นด้วยว่าเป็นโหมดอะไรเนาะ มี King of the Hill แล้วก็มี ไอ อี Frontline โอเคแล้วก็ Team Deathmatch เอ้ยเดี๋ยวดิมันไม่มี Frontline นี่หว่าอันนั้นมันที่แมป <coughs> โอเคจะจบคลิปแล้วแต่ตัวก็ยังไอ โอเคงั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาที่ผมด้วยเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหลังจากที่หายป่วยนั่นเองถ้าหายป่วยตอนไหนก็ลงคลิปตอนนั้นโอเคไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมเลยนะแล้วเราจะมุ่งหน้าสู่ สี่พัน ซับไปด้วยกัน Let's go โอ้ยตายแล้ว <coughs> โอ้ยบ๊ายบาย